ในปีพุทธศักราช 2568 พวกเราชาว NT มีความปลื้มปีติอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพิธีทอดกฐินพระราชทาน ณ วัดบุญยประดิษฐ์ เพื่อสืบสานพระพุทธศาสนา และถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ขออานิสงส์แห่งบุญอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้ จงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญ และขอให้สัญญาณบุญจากใจพวกเราส่งถึงทุกคนอย่างแรงกล้า เหมือนสัญญาณเน็ต NT ที่ไม่เคยหยุดส่งครับ
Wow.
ดำเนินการไป 10% นะครับที่ยังไม่ 10% ดำเนินการไป 10% ครับ โรงทานบางแคครับวัดบุญยประดิษฐ์ นี่ มือหอมมือหอม
ร้องไห้เลย
มือหอม พี่อรุณมือถั่วงอกนะ แต่น้ำตาไหลนะ นี่แม่จันเจียวไข่นี่ มือนี่มือคอนเทนต์มือคอนเทนต์
คอนเทนต์
มือคอนเทนต์นะครับหลังจากต่อก็คือไม่ได้กินนะผม มีจัดเรียงโรงเจียงขนมนะครับนี่ บรรยากาศ นี่มือสับไข่มือสับไข่
ชานันลำจวนจิตพร้อมด้วยคณะผัดหมี่ปากใต้ขนมสอดไส้ ผัดหมี่ปากใต้ขนมสอดไส้ คุณนัทธานันลำจวนจิตมาพร้อมกับความหวาน หรือเป็นความรู้ มาจากภาษามอญนิยมและขนมเนี่ยแปลว่าสุขสองครั้ง